สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูข้าวปุ้นน้ำนัวจ้ะ ส่วนผสมมันมีหยังหลายมีปลาแดกปลาร้านะ น้ำปลา น้ำตาล กะปิ ผงนัวจ้ะ ข้าวปุ้นไอกระต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ผักก็เตรียมพร้อมแล้วจ้ะมื้อนี้บ่มีผักลวกเลยจ้ะเพราะว่าไอ้บ่มีพวกกะหล่ำมีผักบุ้งนะจ๊ะเนาะมีแต่ผักสดโอเคพี่น้องจ๋าลงมือเฮ็ดกันเลย เป็นสูตรง่ายๆเนาะพี่น้องจ๋าเทน้ำ2แก้วจ้ะอันนี้คือไอกะมาแล้วเป็น2แก้วเนาะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ ยี่ห้อใดก็ได้เนาะ1ทัพพี อีกครึ่งหนึ่งจ้ะ กะปิบดให้มันแหลกเนาะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะจ้ะ ผงนัว1ช้อนชาจ้ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะจ้ะ ตักฟองออกเนาะ พักให้เย็นจ้ะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักเค็มก็เติมเค็มจ้ะ กินเลยเนาะ ราดเลยจ้ะ โอ้ยจะแซ่บ เมื่อกี้นี้พ่อใหญ่บ่อยู่แต่ไอต้มแล้วจ้ะ เราไปซื้อของ กลับมา <laughs> ฉันจะเป็นลมแบบว่าไอ้สิบ่เห็นแนวเหม็นๆตอนพ่อใหญ่อยู่ <laughs> I'm sorry <laughs> ถ้าไผมาอีหยังก็เติมนะจ๊ะเนาะเติมเอาทีหลังแต่สำหรับไอ้ว่ามัน ความเค็มอะ เป๊ะแล้วจ้ะเติมแค่ อันนี้ กับมะนาวนิดหน่อยเนาะ แซ่บเด้อ โอ้ยไอ้มักกินขนาดเลยกระปุ่นน้ำนัวอยู่บ้านเนี่ยซื้อประจำร้านเจ๊กุยอ่ะ อยู่สระหลวงนะแซ่บ นี่จ้ะบ่มีผักลวกเสียดายขนาดเลย แรกๆว่าสิไปเก็บผักหูแมว เอามาลวกใส่แต่หิวกินเลย มีสำหรับก็กินสำคัญแล้วเนาะ มาพี่น้องจ้ะคำใหญ่ๆเนาะ อย่ารีรอ อือหือ หอมกะปิ ขนมจีนของเวียดนาม แต่สิโตนพ่อใหญ่เด้ ปกติเนี่ย ถ้าสิต้มอหย่างแบบนี้นะ ก็สิต้มตอนเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบอกเพิ่นไปซื้อของ ไอ้ก็คิดว่าเพิ่นไปซื้อนานหั้นนะ ก็เลยต้มจ้ะ กลับมา ปลาแดกของพี่ใหม่เนี่ย เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ ถูกใจจ้ะ เบิ่งนี่ ข้าวปุ้นเวียดนาม มื้อนั้นน่ะซื้อผิด ซื้อเส้นของก๋วยเตี๋ยวเพิ่น น้ำแบบพอดี พอดีเป๊ะแซ่บ อยู่บ้านเฮามีแต่ซื้อกินเนาะ เฮ็ดกินยาก บ่แม่นยากดอก ขี้คร้าน ซื้อกินมันสบาย เมื่อวานยังฮ้อนอยู่เลย มื้อนี้หนาวอีกแล้ว คนบ่มักกิน ขิวด้วยจ้ะ เซเลอรี่นะ พาสเล่เอิ้นผิด บางคนก็กินบ่ได้ แซ่บอีหลีอาหารไทยเฮา อยู่บ้านนี่ แบบ คือแบบเฮาซื้อกินอย่างเดียวเนาะ บ่เคยเฮ็ดเอง พอมาเฮ็ดเองแล้ว มันก็บ่ได้ยากปานใด เห็น ผักหลายกว่าขนมจีน ขนมจีนตัวนี้นะ อ้ายถูกใจ อ้ายกินตั้งแต่อยู่เกาหลี ยี่ห้อตัวนี้เดี๋ยวอ้ายให้เบิ่งเด้อ แป๊บนึง ยี่ห้อนี่ ถูกพร้อม บ่แม่นแค่ 2 ยูโร อ้ายจำบ่ได้ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะจ๊ะ อ้ายจับผิดมื้อนั้นนะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่ แต่ก็แซ่บคือกันล่ะ อยู่ร้านไทย ร้านเอเชียมีทุกที่ คิดว่าทุกประเทศนำนะ หมากแรดิชน้อยมาเนี่ย แบบยาวๆ เมนูเนี่ย ผู้ใดมักกินผักนี่กินผักได้หลายๆ อ้ายนะ ถ้าไปกินขนมจีนบุฟเฟ่ต์นี่เขาเจ้าแนมหน้าอ้ายกินผัก กินผักหลายเลย แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บอีหลี ไผบ่แซ่บ ไผแซ่บ มันมีความหวานของกะปิ อายขอบคุณแทนพ่อใหญ่ด้วยจ้ะ ที่มีคนย่องเพิ่นเนาะ คลิปเย็บจักรหั้นนะ อายก็บอกเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นเย็บจักรเป็นตั้งแต่เด็กน้อยพุ้นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่กับย่ากับปู่เพิ่นหั้นนะ ตั้งแต่ 3-4 ขวบเพิ่นจำความได้ แล้วเพิ่นสิอยู่ในความทรงจำตัวนั้น คือยายเพิ่นน่ะเป็นคนเย็บจักรอยู่ในหมู่บ้านหั้นนะ เพิ่นก็เลยจดจำ แล้วก็ยายให้ลองอย่างแบบนี้ เพิ่นบ่ได้ไปเรียนดอกจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นโดยตัวเจ้าของ พ่อใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถหลาย เฮ็ดเป็นเกือบทุกอย่างจ้ะ คือวาดรูปอันนี้ เฮือนน้อยๆ นี่คือมีนะวาดรูป คือมีภาพหลายแท้ คือเพิ่นเป็นคนเพ้นเองจ้ะ เพิ่นเพ้นเอง อยู่เกาหลีก็ภาพวาดหลาย กลับมาไทยก็หลาย อยู่นี่ก็หลาย เพราะว่าวาดเองเนาะ เปิดประตูกิน อย่าพ่อใหญ่ละเม็น เสียงสิดังแหน่เด้อ เสียงลมจ้ะ เอาอีกบ่ฮะ เอาอีกบ่ จักหน่อยเนาะ แซ่บอ่ะ มาแล้วพ่อใหญ่ คำใหญ่ๆ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อ้ายยังตะลึงในความแซ่บ แซ่บอีหลี ใส่น้ำสองแก้ว แล้วก็ปริมาณที่อ้ายบอกนั่นแหละ เป๊ะจ้ะ ผักหลายๆ บัดนี้ เสียดายแต่บ่มีผักต้ม ร้อนเลย มันแซ่บอะเนาะ คนบอกว่าอ้ายก็กินหลาย อ้ายคือบ่อ้วน อ้ายอ้วนเลยจ้ะ ก่อนที่อ้ายสิมาเฮ็ดคลิปนี่อ้าย 54 ตอนนี้อ้าย 59 5 กิโล อ้วนขึ้นคักเลย แต่เพียงแต่ว่าอ้ายเป็นคนโตน้อยจ้ะ ข้างเทิงอ้ายน้อย ข้างใต้กกขาอ้ายใหญ่ เดี๋ยวสิเติมอีก สิว่าไปกะปินี่ มันเหม็นกว่าปลาแดกอีกนะ มันแห้งเนาะ จัดมาเด็ด แล้วสิกินอีกอยู่ เดี๋ยวกินมาสิยาไปลักกินผู้เดียวดอก บ่แม่นแถวนี้ เขียวเต็มอยู่บะ อายบอกอีกเด้อ พริกอันนี้มันบ่เผ็ด แล้วมันก็บ่ขิวพร้อม แต่ว่าอยู่บ้านเฮาน่ะขิว อายก็บ่รู้เป็นหยัง อิ่มแล้วเด้อ ขออนุญาตลาเด้อจ้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย